สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ผมสวัสดีกันตอนเช้าๆครับ กระสอบผ้าเอาไปส่งครับที่บางหลวง เดินลุยน้ำมา ทรมานครับ น้ำลดก็ทรมานเรือออกไม่ได้ เริ่มแบกผ้าออก แล้วก็ ลงเรื่อยๆครับผมเขาใช้เครื่องผลักออกนะ เครื่องผลักดันน้ำออก ถ้าลงอีกเย็นนี้น่าจะมอเตอร์ไซค์เข้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เห็นถนนยังไม่โผล่ครับ ขนาดถุงเล็กๆก็ยังหนักอยู่นะเนี่ยผ้าเนี่ย เรือจะปิดแถวๆนี้ครับเดี๋ยว แล้วว่าจะเอาเรือออกมาขี้เกียจลาก <laughs> เดี๋ยวสายๆแม่บ้านก็ออกไปเอาผ้าแล้วลากเข้ามาทีนี้ เยอะเลยผ้า 2-3 กระสอบใหญ่ เต็มลำเรือ จะลากเข้าได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย น้ำอย่างนี้ โอ้ยน้ำ แต่นี่ไม่รู้ว่า เดี๋ยวมอไซค์ก็ไอเสือดำครับยางก็รั่วก็ซึมเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะขับออกมาได้ป่ะ ตอนแรกว่าจะไปเติม เราจะไปเปลี่ยนยางที่อำเภอ ในบ้านให้ว่าไปส่งคนละฝั่งคนละทางกันเลยได้เลย วันนี้ หาซื้อโคมไฟครับหาซื้อโคมดาวไลท์สลิม ให้เขาก่อน วันนี้ไม่ได้ทำงานที่ไหนก็หาซื้อดาวไลท์แล้วก็น่าจะวิ่งวน ทั่วครับ ก็ไม่แน่อาจจะไปฝั่งถึงบางเขนก็ได้ ถ้าไปบางเขนก็ไม่ได้เปลี่ยนปลั๊กให้เขา แต่ดูแล้วคงไม่น่าไปครับ ไกลเกิน ไว้เราเป็นพรุ่งนี้วันนี้ว่าจะถ้าออกไปทาง ฝั่งบางหลวงก็ ว่าจะวิ่งหาแถวโซนนครปฐม ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะแถวปทุมนะหาไม่ได้แล้วครับ ปทุมนนทบุรีฝั่งนี้ ก็ไปอยู่ 2-3 ร้านนั่นแหละแต่ยังไม่เจอร้านที่น่าจะมีขาย ใกล้ถึงแล้ว ลำบากตรากตรำ ตอนแรกน้ำขึ้นท่วมถึง มิดกระสอบทรายนี่ขึ้นไปครับกระสอบสีขาวประมาณสัก5 เซน อันนี้ก็ลดลงมาแล้ว เหนื่อย ก็จะถึง เดี๋ยวฝากไว้เรือตะจุนก่อน เดี๋ยวหายครับเผื่อมีใครมาจิกเอาอึ๊บ วางไว้ตรงนี้ก็ เดินไปเอารถครับ ครับผมไปซื้อโคมไฟก็กลับมาแล้วครับพอดีไปได้มาที่อำเภอบางเลนครับนครปฐม ไปบางหลวงแล้วก็วิ่งออกเส้นโน้นก่อนก็เลย เปิด GPS ดูครับ เสิร์ชหาร้านดู พอดีได้ที่ตัวอำเภอบางเลนมันอาจจะไม่เหมือน ตัวนี้เท่าไหร่แต่ก็โอเคครับหน้ามันได้แล้วก็แตกต่างกันนิดเดียว ก็เลยเอาไว้ก่อน อันนี้ก็ลุยน้ำ เข้าบ้านก่อนครับเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดเดินอะไรก่อน ว่าจะไปเปลี่ยนยางก็พอดีซื้อไอ้ตัวปะยางแบบเป็นมันที่ขายแพงขนาด ที่ DIY มาครับยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวออกมาลองทำดู ถ้าได้ก็โอเคครับถ้าไม่ได้ก็ต้องวิ่งเข้าที่อำเภอครับไปล้าง ไปเปลี่ยนยาง เสื้อดำสักนิดนึงครับ ตอนนี้ก็เดินลุยน้ำซอกแซกซอกแซก <laughs> ลงเร็วครับผมเมื่อเช้ายังไอ้นี่เลยตอนนี้ลงกว่าเมื่อเช้าประมาณสัก2 เซนได้มั้ง แค่2 ชั่วโมงโอเคครับ ดีแล้วเผื่อตอนเย็นๆจะได้ คือถนนจะได้โฟล์ นิดเดียว ครับ รอบเที่ยงครึ่งครับผมออกอีกแล้ว ดูเรือจะคูดไหม เอาผ้าออกไปส่งอีกแล้วครับ ขนาดผ้าห่อเดียวถุงเดียวเอง ยังคูดท้องคลึกๆครับ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแต่ร้อนร้อนอบอ้าวมาก เดินจูงเรือ บรรยากาศ ลมมาก็เย็นนิดนึงครับโอ้โหถ้าไม่ลมเนี่ยร้อนแบบ สุดๆเลยนี่น่าจะประมาณสัก38 องศาครับ ดูพยากรณ์อากาศเมื่อกี้นี่ มันจะมาช่วงบ่ายๆค่ำๆ โอ้ย เดี๋ยวจอดเรือไว้ครับเดินไปเอา ไอด้ามาใส่ ครับเปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เดินไป เด็กเลิกเรียนเลย น่าจะสอบ เด็กน่าจะสอบ ครับก็ ปะยางสติมไม่เสือดำเสร็จครับปั๊มลมเติมไม่เต็มก็ออกมา หานั่งเย็นๆกันนะครับออกมาข้างนอก เหมือนฝนทำท่าเหมือนฝนจะตกประมาณอยู่ในบ้านร้อน เลยมาเนี่ยลมก็ไม่เต็มเลยเต็มล้อช่างมัน คอจะรั่วก็พอ อะไร เฮ้ยเมื่อวาน2ลูกเพิ่งจะตำหมดเมื่อกี้เนี่ยลูกเล็ก
พี่อ้อมาหัก
ไอ้ต้นนี้มันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนี่
ไม่รู้อ่ะมันยังไม่ออกมี
เฮ้ยแต่มันลูกมันก็ติดอยู่นะ
น่าจะมีลูก
มันติดอยู่ลูกมันแต่ว่ามันเหมือนมันออกดอกเหมือนเกสรตัวผู้ หรือเป็นอย่างนี้ แล้วก็จับอยู่
ไม่น่าไม่มีลูก
ตัวเมียเนาะ
น่าจะเป็นตัวเมีย
3ต้น4ต้นนะกินเข้าไป
นี่ต้นละลูกแล้วสองลูกแล้วนะ
เดี๋ยวมันเพิ่งจะเริ่ม
ตอนนี้เริ่มดกแล้ว
ตอนนี้ก็เหมือนกันนี่ข้างโอ่งอะ มะกอ งามเลยปีนี้ เยอะเลยต้นโน้นแก่ต้นใหญ่ต้นเก่าโน้น เต็มคออีกแล้ว2 ปีแล้วมั้ง มะขวิดก็ใกล้จะสุกแล้ว ต้นมะขวิด นั่งเย็นๆพักตรงนี้กัน ครับตกเย็นก็เดินลุยเข้าไปแล้วครับผมกลับออกมาจะเที่ยงไปส่งผ้าแล้วก็ ไปนั่งเล่นกับตาสมเนาะกลับแล้ว แรงมันปะเสือดำมา
ก็เขาเนี่ยแหละเป็นคนนัดคุณชอบไป เขาบอกว่าปีหน้าจะไปเขาเปิดนะ บอกพอละ ไปไข่พอ ตอนนี้เรา โคตรเราเริ่มเข้าไป
พรุ่งนี้น่าจะลุยได้ ลงเรื่อยๆครับ ถ้าน้ำเหนือไม่ลงมาก็ได้อยู่ หอยคันเยอะครับ เลยเดินเปล่าไม่ได้ใส่รองเท้าลุย บ้านแล้ว เจอกันเช้าอีกวันหนึ่งครับผมเช้าวันเสาร์ครับ ตอนนี้สถานการณ์น้ำก็ลดลงครับ โผล่หมดแล้ว วันนี้เดี๋ยวเว้นไปที่แถวแถวแยกพิชัยครับผมแถวโรงพยาบาลวชิระครับ ไปเช็คไฟให้บ้านพี่คุย ฝนก็ตกลงเม็ดปล่อยๆปล่อยๆครับผมยิ้มๆน่าครึ้มน่าจะทั้งวันหรือเปล่าไม่รู้วันไปก็คงจะเปียกเตรียมตัวไปสักนิดหนึ่ง ผักหญ้าเรา น้ำลดลงมาก็คือไม่ว่าครับผมต้องเดินลุยน้ำเข้าออกก็ลำบากนิดนึง อันนี้ว่ามาจะลดน้ำดินยังชื้นอยู่ บ้านเพิ่งลดไป ดินยังเปียกอยู่พอดีฝนตกด้วยเนาะน่าจะทั้งวันครับ หรือว่านิดเดียว ภาวนาให้นิดเดียวครับผมอยากให้ฝนตกเท่าไหร่ น้ำลดถ้าลดลงอีกพรุ่งนี้มะรืน วันจันทร์น่าจะเอามอไซค์เข้าได้ถ้าน้ำลดเหลือประมาณสัก5 เซนถ้าลงอีกสัก5 เซนนี่ก็คือมอไซค์มาได้ครับจริงๆก็ แค่นี้ก็ออกได้แล้วเข้าได้แล้วเพราะว่าตอนที่เอาเสือดำออกไปก็คือน้ำประมาณนี้ครับ เยอะกว่านี้อีกน้ำท่วมปูนครับฐานพักบันไดบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาได้อยู่แต่ไม่อยากจะเข้ามาครับ เผื่อน้ำมันขึ้นเนี่ยมันแน่ใจครับว่าฝนมาพายุ เข้าอย่างนี้แล้ว น้ำจะมาอีกหรือเปล่าเขาจะผลักดันน้ำได้แค่ไหนครับ ก็ลองดูเนาะ วันสองวันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็อัปเดตน้ำครับทั้งเข้าทั้งออกเดินเข้าเดินออกเนาะตั้งแต่เมื่อวานครับผมในเช้าวันนี้ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ วันนี้เปียกแน่ไม่รอดแน่แต่ว่าได้นัดไว้แล้วครับผมนัดไว้ตั้งแต่วันศุกร์ ก็เลยต้องไป นัดตั้งแต่วันเสาร์ครับ นัดมาเป็นวันศุกร์วันนี้27ก็เลยต้องไปทำงานให้เขา บ๊ายบายครับ